วันนี้ราคาทองคำพุ่งทำ All-Time High ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากความกังวลว่ารัฐบาลสหรัฐอาจต้องคืนเงินภาษีศุลกากร หลังศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าภาษีส่วนใหญ่ในยุคทรัมป์มิชอบด้วยกฎหมายซ้ำเติมสถานะการคลัง อีกทั้งตลาดคาดเฟดจะลดดอกเบี้ยกันยายน หลังดัชนี ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ออกมาต่ำกว่าคาด ขณะที่ Metals Focus คาดลงทุนสุทธิในกองทุนทองคำ อี ที พี ปี สองพันยี่สิบห้า ราว ห้าร้อย ตัน โดย SPDR Gold Trust ถือครองเพิ่ม สิบสองจุดแปดแปด ตัน รวมเป็น เก้าร้อยเก้าสิบจุดห้าหก ตัน สูงสุดตั้งแต่สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง หนุน Sentiment เชิงบวก ทางเทคนิคทองยัง Overbought ต้องระวังแรงขาย หากยืนเหนือ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ได้มีโอกาสขึ้นต่อ แต่หากหลุดแนวรับถัดไปอยู่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ ถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ กลยุทธ์ นักลงทุนที่มีสถานะซื้อแบ่งขายเมื่อราคาทดสอบ สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ ถึง สามพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ พร้อมเลื่อน Trailing Stop มาที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ผู้ที่รอเข้าซื้อใหม่ควรรอหากยังยืนเหนือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ แต่ถ้าหลุดควรรอที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ ถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และตัดขาดทุนหากต่ำกว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ วันนี้ติดตามตัวเลขการเปิดรับสมัครงานใหม่สหรัฐ และถ้อยแถลงเจ้าหน้าที่เฟด